ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำทุ่นลอยแบบมีไฟนะฮะก็หลักการวิธีการก็ง่ายๆครับ ก็จะไม่มีอะไรนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่ว่าต้องใช้นะครับ ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลอด LED นะฮะ เราจะเลือกเป็นสีฟ้า สีแดง สีส้ม สีเหลืองอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะและถ่านเราก็จะเลือกใช้นะครับ เป็น ถ่าน3โวลต์เป็นก้อนแบนนะฮะ จะเป็นเบอร์ 2025 หรือว่าจะเป็น 2015 ก็ได้นะฮะ ก็อันนี้ก็หาได้ตาม ร้าน 20 บาทนะฮะ ก็จะไม่แพงนะครับ 20 บาทก็จะได้ 5 ก้อนนะฮะ และส่วนเรื่อง LED นะครับ ก็หาได้ตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะฮะ อันนี้ผมก็จะซื้อถุงมา ถุงหนึ่งตกประมาณ 2 4 6 8 ประมาณ 10 ตัวนะฮะ ก็ตกถุงละ 20 บาทนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะก็จะเป็นมีดนะฮะ จะเป็นพวกมีดคัตเตอร์ก็ได้นะฮะ ส่วนทุ่นนะครับ ก็จะเป็นทุ่นลอยทั่วไปครับ เล็กสั้นใหญ่ได้หมดนะฮะ แล้วก็คืองานก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ คือเราตีไปในระยะนี้นะฮะ มันก็ไฟก็จะ แสงสว่างก็จะเกิดขึ้นมานะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันดูนะฮะ ก็หลักการง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็นำถ่านนะครับ ที่เราแกะออกมานะฮะ นี่ครับ ก็อย่างนี้เขาจะเรียกเป็นถ่าน3โวลต์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลอด LED นะฮะ หลอด LED แล้วก็ลองแบบเสียบดูนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ ถ้าเราเสียบผิดขั้วนะครับ LED ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าไฟมันไม่เกินนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ ใครชอบสีอะไรก็ใส่สีนั้นนะฮะ ก็หลอด LED ก็จะมีให้เราเลือกหลายสีหลายแบบนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะฮะ ส่วนที่เวลาเราจะไม่ใช้งานนะครับเราก็คือดึงออกได้เลยนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะฮะลงไปค่อนข้างแน่นอยู่นะเห็นไหม ช่วงที่ผมบากรอยถ่านไว้นะฮะเห็นไหม วิธีการใส่นะครับก็เหมือนเดิมนะฮะ เสียบเข้าไปนะฮะตรงๆ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ กดลงไปครับก็แน่นอยู่นะฮะ คือถ้าใครกลัวหลุดนะครับก็ใช้เป็นก๊อตเทปพันไว้งี้นะฮะหรือไม่ก็เป็นหนังยางล็อกไว้ก็ได้นะ แต่วิธีนี้ผมเคยลองแล้วนะครับก็ไม่หลุดนะ ตีแรงๆตีไกลก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ากลัวว่าหลอดมันจะหลุดไปหรือว่าอะไรเงี้ยใช้หนังยางรัดก็ได้นะฮะหรือจะเป็น cable tie รัดก็ได้นะฮะ หรือจะเป็นสกอตเทปก็ได้นะฮะ คือพันรัดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันนะฮะ อันนี้ผมก็ได้ทำก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำฮะ ก็ให้นำถ่านมาลองเทียบดูก่อนนะฮะ ผ่าเป็นแนวนะฮะเป็นแนวนอนแล้วขนาดนี้นะฮะ กะเอาดูนะฮะไม่ยากนะครับวิธีการทำ ผ่าไปเลยครับผ่าตรงๆนะฮะ พวกนี้จะเป็นโฟมแบบค่อนข้างขาดง่ายนะฮะก็ไม่ง่ายไม่ยากครับ จริงใช้เวลาการทำก็ไม่นานมากนะฮะนี่ผมก็จะแบบอธิบายให้ดูคร่าวๆให้เข้าใจกันง่ายๆนะ ก็ผ่าจนกว่าถ่านจะลงไปได้นะครับ นี่เราลองยัดถ่านดูนะฮะ ถ้ายังกดไม่ลงเราก็ผ่าลงไปอีกหน่อยหนึ่งฮะ การแกะถ่านออกก็ไม่ยากนะครับ นี่ก็ผ่าได้ประมาณนี้นะฮะเห็นไหม ก็นำถ่านลงไปนะฮะ ฝั่งไหนก็ได้นะฮะ แล้วลองกดลงไปให้มิดตัวถ่านเลยนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะเห็นไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็นำหลอด LED นะฮะมาทำการพับขานะฮะ ก็ไม่ต้องให้มันสั้นมากนะฮะ นี่จะเป็นหลอด LED นะฮะ ทำการพับนะฮะ พับสองฝั่งครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะเห็นไหม หลังจากนั้นที่เราทำการใส่ถ่านเข้าไปเมื่อกี้นะฮะ วิธีการนะฮะเราก็ทำการเสียบเข้าไปนะฮะถ้าผิดขั้วไม่ต้องตกใจนะฮะไฟมันก็จะไม่ติดแต่ถ้าถูกขั้วไฟก็จะติดนะฮะ ก็ทำการเสียบลงไปนะฮะ อันนี้ก็คือถือว่าถูกขั้วนะฮะแล้วก็เสียบลงไป นี่ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองเสียบ ยัดลงไปฮะ คือไม่ต้องกลัว หลอด LED หลุดนะฮะก็คือหลอดมันก็ไม่กี่บาทนะฮะจริงๆหลุดยากนะฮะ เนี่ยผมลองดีดนะฮะ ให้เราเฟี้ยงไปแรงๆหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่มีหลุดนะฮะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ส่วนตัวใครชอบสีอะไรเราก็ใส่สีนั้นไปนะฮะ เดี๋ยวผมลองอีกสีหนึ่งให้ดูครับอันนี้ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียวนะฮะ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ยาวกว่านะฮะจริงๆก็ทำได้นะฮะเดี๋ยว ผมค่อยทำอันต่อไปนะฮะ ส่วนวิธีการตกนะฮะก็คือเราก็ตีไปปกตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ ส่วนวิธีการเลิกใช้นะฮะเราก็แค่ดึงออกนะฮะ ดึงออกมาตรงๆแค่นี้เองครับ หรือไม่แบบใครไม่สบายใจก็คืองัดถ่านออกมาได้นะฮะ ถ่านจริงๆก็จะงัดออกมาไม่ยากนะฮะ แต่ถ้าแน่นๆหน่อยจะดีนะฮะ อันนี้จะค่อนข้างแน่นมากนะครับ วิธีการถ้าเราไม่ได้ใช้ครับก็เหมือนเดิมนะฮะก็เราสามารถตีได้เลยนะ แต่ถ้าเราจะใช้เราก็นำกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะเสียบเข้าไป ทำให้มันฟิตๆไว้หน่อยก็ดีนะฮะ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ โอเคครับอันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมีอะไรผมก็ออกมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ DIY กันต่อนะฮะ ก็ ยังไงก็ฝากช่องคอยติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับ ครับบ๊ายบาย